โอ้ย คนหลายคักจ้า แวะเข้ามาหาซื้อกับข้าวดอก คนหลาย อันนี้ผลไม้ก็งามงาม บักเขียว ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานทางนี้ สับปะรดก็มีฝั่งทางนี้ โอ้ย กล้วย ที่ลืมเห็นกล้วยหวีใหญ่ มาเบิ่งทางนี้ก่อนจ้า ขายลูกชิ้น รถก็หลายหลายติด ข้ามฝั่งไปทางนั้นก่อนจ้ะพี่น้อง ข้ามฟาก ข้ามฟากมาฝั่งนี้ก่อน มาโซนกับข้าวบาดนี้ มาหันไปโซนทั้งเสื้อผ้า บาดมาโซนกับข้าว ยังไปกินน้อ อันนี้ก็ไก่ทอด ไก่ทอด ไก่ทอด คนก็ซื้อดีคักจ้ะพี่น้อง เราไปเบิ่งทั้งอาหารอีสาน ทางอีสาน ลาบหมู ลาบหมู น้ำพริก ทอดไข่ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้ะ ผักต้ม เลาะไปอีกก่อน เอาหยังน้อไปกิน เอาอีหยังน้อไปกิน ร้านนี้บ่มา นี่ขายขนม ร้านฝั่งทางนี้บ่มา เขาขายอันกับข้าวอันนั้นบ่มานี่ ร้านขายขนมจีนก็บ่มา ไปซื้อข้าวเหนียวก่อน ซื้อข้าวเหนียวก่อน เอาข้าวเหนียว 20
กลับมาแล้ว